มาฮอดเขาค้อแล้วครับเอาแวะเข้าไปเบิ่งวัดผาซ่อนแก้วครับพี่น้อง ตอนนี้ถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว สามสิบบาท ที่จอดรถเป็นของเอกชนไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว มาฮอดแล้วครับ วัดผาซ่อนแก้ว ถอดเกิบไว้หม้องนี้ซะก่อนครับ แล้วจึงย่างเข้าไปทางใน โอ้สร้างได้มหัศจรรย์เลย ขึ้นมาฮอดชั้นเทิงนี่เข้าประตูมาก็พ้อพระพุทธชินราช สุดอลังการงานสร้าง นี่คือใต้ฐานของพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระธาตุพนมจำลอง เออทำบุญเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย สาธุ ทิวทัศน์เทิงชั้นฐานของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ถ่ายขึ้นไปบริเวณถนน อำเภอเขาค้อไปอำเภอหล่มสักครับ พู้นหล่มสักอยู่ลิบๆป่าไม้ยังเขียวชอุ่มอยู่ พู้นเหลียวเห็นภูทับเบิกครับพี่น้อง ผาซ่อนแก้ว เขาเจ้าก็ลือกันว่ายามตกกลางคืนมานี่ ดวงแก้วก็สิลอยมาบริเวณหน้าผานี่ แล้วก็หายวับเข้าไปในหน้าผา ผู้คนก็พยายามตามหาค้นหาแต่ว่าก็บ่เห็น เขาเจ้าก็เลยตั้งชื่อว่าผาซ่อนแก้ว ยามคืนก็ออกมา ผาซ่อนแก้ว เบิ่งในลูกแก้วเป็นภาพกลับหัวครับพี่น้อง โอ้ คนมาหลายเว้ยมื้อนี้
ทำบุญกระดิ่งทองระฆังทอง ใจสอบถามเจ้าหน้าที่ทางวัดได้นะ ได้ อ่า พี่น้องมาแล้วขอเชิญแห่งสุดท้ายกำไรบุญนะกำไรบุญ ขอให้ข้าพเจ้าประสบพบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานปัจจโยโหตุ สาธุ ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะ แต่เราเตรียมของเราไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อนตาย เตรียมกายไว้ก่อนแก่ เตรียมน้ำไว้เผื่อแล้ง เตรียมแก๊สไว้ก่อนไฟ เสบียงบุญทำบุญให้มาก แต่ว่าเตรียมรถทัวร์รถตู้รถเก๋งรถกระบะกลับแล้ว หรือว่าตรงนี้เป็นที่สุดท้ายแล้ววันนี้นะ ท้ายสุดวันนี้แล้ว เนี่ยพี่น้องมาแล้วเข้ามากราบมาไหว้มาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ทรงสัตตานุภาพด้านในวิหารนะ ซื้อที่ดิน ห้าล้าน ลงที่ดินเขา มาทำบุญที่วัดพระธาตุผาซ่อนยังไงกลับบ้านก็ไปขาดทุน
สร้างน้ำตกจำลองงามงามงาม
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์ กรุณาถอดรองเท้าของท่าน วางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ่ายจากลูกแก้วก็จะเห็นเพิ่นกลับหัวครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเพิ่นเปิดแปดโมงเช้าจนฮอดสิบเจ็ดนาฬิกา เสาร์อาทิตย์เปิดหกโมงเช้าฮอดหกโมงแลง ตอนนี้เวลาห้าโมงแลงพอดีครับพี่น้อง ได้เวลาปิดทำการของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเพิ่นแล้ว พระผู้เฒ่าพายางเลาะโดยรอบๆบริเวณ แต่ว่าก็บ่ทั่วนะครับ มีพระเจดีย์สองหลังบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งแต่ว่าก็ถ่ายรูปโดยรวมไว้นะครับให้พี่น้องได้เห็นพระผู้เฒ่าสิพาไปเที่ยวไปเบิ่งอีหยังหม้องใดอีก ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับพี่น้องพบกันไหมครับ สวัสดีครับ